นั่นนะ
Smart Soldier Strong Army นะคะโอ้เพจนี้ชอบมากเลยบอกกองทัพบกส่งทัพภาค2เสริมทัพภาคใต้ก็บอกว่าศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่2จัดกำลังกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย1กองร้อยเคลื่อนย้ายลงพื้นที่หนุนกองทัพภาคที่4คือภาค2ไปช่วยภาค4แล้วตอนนี้ภาค2ไปช่วยภาค4แล้วภาค2ไอโย
อืม
<laughs> มีเนาะ
มี
ต้องมีคนอยู่เนาะนี่แหละค่ะเขาเตรียมกำลังกันเห็นไหม
อ่า อันนี้เขาส่งพวกเครื่องมือที่ใช้ในการกู้ภัยช่วยเหลือประชาชนลงไป
ใช่ รถลาม้าใช้และเครื่องมือเครื่องไม้ที่ใช้
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนักวิจารณ์นะฮะพอท่านฟังข่าวแบบนี้ปุ๊บเนี่ยท่านก็ต้องเข้าใจแล้วนะว่าไอ้ที่ผ่านมาว่าโอ้ ทำไมไม่เห็นมีส่งกำลังอะไรเขาทำกันอยู่นะ
คอมเมนต์ภาพนี้อันเนี้ยมาเมื่อตอนก่อนเราเข้ารายการสักชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
เออ
คือเขาเนี่ยถ่ายตั้งแต่เช้าเธอดูแดดแต่ดูแดดคือมันเช้ามืดอะนะเช้ามืดอะแดดแล้วเขาก็
อืม อืม
คือเหมือนกับว่าเรียงอะกองกำลังอะรถพร้อมคนพร้อม
อืม อืม
อุปกรณ์พร้อมทหารอะต้องทำแบบเนี้ย
ครับ
ในคอมเมนต์เขียนว่าไงป่ะเมื่อไหร่มึงจะไปสักที
เอ้ย
มึงนั่นแหละไปสักทีหนึ่งไอ้ลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่สั่งสอน
เออเมื่อไหร่ มึงจะหยุดพูดสักทีหนึ่ง
เขาก็ต้องเตรียมเขา1 2 3
หนึ่งเนี่ยการจัดเรียงแบบนี้เนี่ยเพื่อเช็คว่าอะไรขาดอะไรเหลืออะไรครบไหมกำลังพลครบไหม
เช็ค แล้วภาพเขาเนี่ยมาออกตอน 11 โมงแต่ดูแดดมึงอะโง่ดูแดดสิดูแดดสิวันแดดตอนเช้าจะเห็นไหมล่ะ
เออ
เข้าใจไหมคือเขาเอามาภาพเนี่ยมาลงตอนสายแต่เขาอะตรวจกองกำลังพลเนี่ยตอนเช้าแล้วไปแล้ว
เออ อ่า เช่นสมมติว่าระดมรถ5 คันรถมาครบไหมก็ต้องเอามาเรียง่นะ
ใช ตอนที่เลยเขาเขียนเขาไปด่าไอเวนเนี่ยมันแทนทหาร
เออ
<laughs> เขียนเขาไปด่า
คือพอทหารไม่โพสต์มันก็บอกเนี่ยทำแล้วไม่สื่อสารให้ประชาชนรู้ พอสื่อสารก็บอกว่าเอาแต่โพสต์ไม่ไปสักทีหนึ่ง
อย่างเช่นง่ายๆซีศิวัฒน์เนี่ยเป็นซีศิวัฒน์เนี่ยเป็นลูกหลานคนใต้หาดใหญ่หรืออะไรเนี่ยซีศิวัฒน์บอกว่านี่หรือบ้านฉัน
อืม
ก็ถ้ารู้ว่านี่เป็นบ้านฉันซีศิวัฒน์ก็ลงไปสิวะ
เออ
จะมานั่งบ่นลำพันอะไรเล่า พูดไม่ฟังเลยพวกดาราพวกนี้บางทีก็แบบซีศิวัฒน์
เหมือนตอนโค
แกกับเมียแกเอมมี่อ่ะก็วางขวดไวน์แล้วก็ลงไปช่วยเขาได้แล้ว
อ่า
เอาละไอ้เมื่อกี้เราก็เห็นรถบรรทุกชุดขนย้ายมันต้องมีอันนี้ไงอันนี้จะให้อ่านให้ฟังว่าเวลาเขาเตรียมน่ะรถบรรทุกชุดขนย้ายเข้าใจว่าชุดขนย้ายไหมบางทีเราเจอคนติดเตียงเราก็ต้องมีแผ่นกระดานเราต้องมีลวดสลิงเราต้องมีเชือกใช่ไหมเราต้องมีเสื้อชูชีพเรือท้องแบนเครื่องสูบน้ำอุปกรณ์กู้ภัยชุดปฏิบัติภารกิจใช่ไหมลำดับแรกก็เลยเอาประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงและลำดับที่2คือในพื้นที่น้ำท่วมลึกจุดวิกฤตอันดับที่3คือขนย้ายฟื้นฟูเบื้องต้นเห็นไหมเขายังไม่กลับนะไปถึงฟื้นฟูเบื้องต้นแล้วก็ให้ประสานกับทางภาค4อย่างรวดเร็วไร้รอยต่อให้2กับ4ร่วมมือกันทุกสัพพะกำลังทุกเหล่าทัพทีมเดียวกัน
ค่ะ อืม อืม อืม
ภาค2ไปนะจ๊ะภาค2ไปเธออย่าลืมนะเธอต้องไม่ทิ้งภาค2นะ
อืม <laughs> มีเขามีหน่วยเฝ้าชายแดนอยู่
ภาค 4ภาค 4
ภาค 4นะครับพลพัฒนาที่4นะครับส่ง Extreme V นะฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวหาดใหญ่กู้ชีพผู้ป่วยอพยพชาวบ้านยันดึกนะอันนี้เป็นภาพภารกิจกู้ภัยนะครับนี่นะ
จะบอกว่า
มี
เนี่ยนะยามดึกก็คือภารกิจกู้ภัยของภาค4เห็นไหมว่าเขาทำกันทั้งวันและทั้งคืนเธอต้องเข้าใจทหารด้วยภาพพวกนี้ไม่ใช่ภาพประชาสัมพันธ์เลยนะ เป็นภาพของจริงแล้วเห็นไหมล่ะเวลาเขา
นี่รถ Extreme V อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ย่
ใช เห็นไหมต้องมีชุด
รถมันสูงสูง
มีชุดกู้ภัยใช่ไหมแล้วลงไปช่วยแล้วถ้าคิดดูว่าเราต้องว่ายน้ำไปช่วยคนซึ่งว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็นไม่รู้แต่คนแก่
อืม อืม อ่า
แล้วจะอุ้มคนแก่มายังไงอ่ะมันต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมอุปกรณ์ต่างๆ